ศีกรกฎนะครับหลังดาวตรีเทพย้ายนะครับดวงเดือนมิถุนายน 2568 ต้องบอกว่าหลังจากดาว3ดวงย้ายพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนวินาศ พระราหูโคจรเข้าสู่เรือนมรณะพระเสาร์โคจรเข้าสู่เรือนสู่พระเนี่ยมันส่งผลเกิดการเปลี่ยนแปลงของชาวกรกฎเนี่ยค่อนข้างมากหลังจากนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปีนะครับใครอยากจะดูเรื่องการเจาะลึกนะไปดู EP ดาวพฤหัสย้ายราศีกรกฎผมทำไว้1 EP สำหรับกรกฎเลยพระราหูย้าย1 EP พระเสาร์ย้าย1 EP นะครับ แต่เดือนนี้ต้องบอกว่าเราเริ่มจากดาวศุกร์ก่อนเดี๋ยว2มิถุนาดาวศุกร์จะโคจรขยับเข้าสู่เรือนกัมมะเข้าสู่เรือนการงาน นะเข้าสู่เรือนการงาน จะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อดาวศุกร์โคจรโยกย้ายออกเนี่ยจะเป็นผลดีแต่ต้องบอกก่อนว่า ก่อนที่ดาวศุกร์จะโคจรโยกย้ายเนี่ยกรกฎจะต้องระมัดระวังอะไรนะครับดาวศุกร์เป็นดาวการเงิน นะของชาวกรกฎเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินพันธุแปลว่าอสังหาริมทรัพย์พันธุแปลว่าญาติมิตรพี่น้องมรดกตกทอดนะครับ การที่ดาวศุกร์โคจรไปร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์ขยับเข้ามาวันที่19พฤษภาคมถึง2มิถุนายนเนี่ยชาวกรกฎต้องระมัดระวังเรื่องดังกล่าวที่ผมพูดมาทั้งหมดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องญาติพี่น้องเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงเรื่องความรัก นะ เพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนความรักดาวเจ้าเรือนปัตตนิความรักหุ้นส่วนเนี่ยต้องระมัดระวังการเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับอีกทั้งศุกร์กับเสาร์โคจรอยู่ในเรือนสู่พระเนี่ยเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของกฎหมายนะครับเล็งไปที่เรือนสหัชชะนะอุบัติเหตุอุบัติภัยในการเดินทางจากมิตรกลายเป็นศัตรูจากคนรู้จักจากคนประสานงานกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง19พฤษภาถึง2มิถุนาแต่หลัง2มิถุนายนนะครับหลัง2มิถุนายนนะ ดาว ศุกร์จะโคจรเข้าเรือนกัมมะเรื่องดังกล่าวเนี่ยจะผ่อนคลายจะคลี่คลายลงไปนะครับ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเมื่อดาวศุกร์เข้าเรือนกัมมะเนี่ยดาวศุกร์คือดาวศิลปินดาวดาราดาวครีเอทีฟดาวความคิดสร้างสรรค์นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทำให้ชาวกรกฎเนี่ย ต้องพยายามใช้ครีเอทีฟใช้ดีไซน์ใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานแล้วเรื่องการงานเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับดาวอาทิตย์นะครับคือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค15มิถุนายนนี้นะ15มิถุนายนนี้เนี่ยโคจรเข้าเรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งราชาโชค นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมีทุกขลาภตั้งแต่15มิถุนายนจนถึงช่วงเดือนกรกฎาคมนะ1เดือนเต็มกลางเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทุกขลาภนะทุกขลาภก็คือได้ทั้งทุกข์ได้ทั้งลาภได้ทั้งเงินทองหรือมีโอกาสมีช่องทางการลุ้นเรื่องเงินทองด้วยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเสียตังค์ไปด้วยหรือได้เงินมาแล้วต้องทุกข์รับเงินมาแล้วมันไม่คุ้มกับสิ่งที่มันจะต้องเสียไปนั่นเองนะครับอันนี้นะ อีกประการหนึ่งต้องระมัดระวังการโดนแทงข้างหลังนะครับความเสียหายเรื่องชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงตั้งแต่15มิถุนายนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนลาภะร่วมกับดาวพุธแปลว่าช่วงครึ่งเดือนแรกของมิถุนายนเนี่ยนะครับ เป็นช่วงจังหวะจากโคนเป็นช่วงจังหวะจากโคนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์มีโอกาสในเรื่องการเจรจาการเงินการ present การทำชื่อเสียงนะครับแล้วได้เงินได้ทองกลับมานะนี่คือดาวอาทิตย์นะครับโอเคนะ ต่อไปดาวพุธนะครับดาวพุธคือ ดาวที่ต้องบอกชาวลัคนาราศีกรกฎว่าดาวพุธเนี่ยคือดาวประจำเรือนสหัชชะนะ สหัชชะหมายถึง connection การติดต่อสื่อสารนะ เมื่อดาวพุธเนี่ยโคจรช่วงต้นเดือนอยู่ในเรือนลาภะนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะโคจรเข้าเรือนวินาศในช่วงวันที่3มิถุนายน พอ3มิถุนายนเนี่ย ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด มากๆหน่อยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดมากๆหน่อย คำพูดอาจจะทำให้เราเสียหายได้นะในช่วงวันที่3มิถุนายนจนถึง23มิถุนายนนะครับในช่วงนี้นะแต่หลัง23มิถุนายนดาวพุธโคจรเข้าทับดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎมิถุนายนนะครับดาวพุธโคจรเข้าทับดวงชะตานะเข้าทับดวงชะตานะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ มันมีเกณฑ์มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับจะต้องพบปะผู้คนมากยิ่งขึ้นต้องเดินทางมากยิ่งขึ้นนะตรงนี้เป็นเกณฑ์เป็นจังหวะจากโคนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย เขาเรียกว่ายิ่ง พบปะผู้คนยิ่งทำโซเชียลมีเดียยิ่งอยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ยยิ่งดีนะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งนะคือดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะดาวเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนการงานนะครับดาวอังคารโคจรเข้าเรือนกดุมภะนะเข้าเรือนกดุมภะเข้าเรือนการงานนะตั้งแต่วันที่6มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ6มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวอังคารเข้าเรือนการงานดาวการงานเข้าเรือนการเงินเนี่ย ทำให้ชาวกรกฎตั้งแต่6มิถุนายนเป็นต้นไประยะเวลา2เดือนเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะลุ้น เงินก้อนใหญ่จากธุรกิจการงานนะครับเงินก้อนใหญ่จากธุรกิจการงานกรกฎเนี่ยมีโอกาสมีเกณฑ์แบบนั้นนะครับมีโอกาสมีเกณฑ์แบบนั้นนี่คือข่าวดีของชาวกรกฎแต่สิ่งที่กรกฎต้องระมัดระวังสิ่งที่กรกฎต้องระมัดระวังคืออะไร คือความใจร้อนในการลงทุนความใจร้อนในการใช้เงิน ความใจถึงในการใช้เงินตรงนี้กรกฎต้องระวังการที่ดาวอังคารโคจรมาอยู่ ในเรือนกดุมภะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปภาพรวมเรื่องการเงินนะโดยสรุปภาพรวมเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยโฟกัส มาจากเรื่องธุรกิจเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เท่าไหร่นะครับ นะแล้วก็เรื่องการเจรจาคำพูดการเจรจาไม่ว่าเงินไม่ว่างานช่วงที่ต้องระวังคือ3มิถุนาถึง23มิถุนาถ้าจะเจรจาอะไรจะทำอะไรอย่าทำช่วงนี้นะครับส่วนเรื่องการงานเนี่ยหลัง2มิถุนาเป็นต้นไป ต้องมีจินตนาการในการทำงานนะ ผู้หญิงนะผู้หญิง บุคคลที่เป็นผู้หญิงที่ประสานงานกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะจะ เป็นคนเป็นผู้หญิงขาวนะเป็นผู้หญิงขาวเป็นผู้หญิงรูปร่าง ผิวค่อนข้างออกขาวนะครับจะเป็นตัวตัดสิน เขาเรียกว่า เรื่องการงานของชาวกรกฎนะ แล้วก็งานของกรกฎเนี่ยถ้าเป็นงานเกี่ยวกับความบันเทิงงานเกี่ยวกับผู้หญิงงานเกี่ยวกับความสวยงามงานเกี่ยวกับเรื่องอาหารงานเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีเกณฑ์โดดเด่นหลังวันที่2มิถุนายนนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยต้องระวัง ช่วง19พฤษภาคมถึงจน วันที่2มิถุนายน ตรงนี้ต้องระมัดระวังมากๆในเรื่องของความรักนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังนะแต่หลัง2มิถุนายนเป็นต้นไปแล้วนะครับ จะเจรจาจะคุยอะไรหลัง2มิถุนายน3มิถุนายนเนี่ยสามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับการทำบุญอยากให้ชาวกรกฎเนี่ยใน เดือนนี้นะหาโอกาสทำบุญเรื่องน้ำหนึ่งนะครับทำบุญเรื่องน้ำนะสองทำบุญให้เด็กกำพร้าที่เป็นผู้หญิงนะเด็กกำพร้าเด็กพิการที่เป็นผู้หญิงจะดีมากๆนะครับข้อ3เนี่ยหาโอกาสกรกฎเนี่ยหลังดาวใหญ่ย้ายเนี่ยหาโอกาสไปไหว้นะครับหนึ่งก็คือหลวงพ่อโสธรไปในวันพฤหัสนะครับวัด โสธรนะครับวัดหลวงพ่อโสธรในวันพฤหัสนะครับหาโอกาส ไป ไหว้พระปางนาคปกนะที่วัดภาษีเจริญก็ได้หรือที่ไหนก็ได้พระปางนาคปกที่ใหญ่ๆศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ในวันเสาร์นะครับแล้วก็ในวันเกิดตัวเองเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรก็ได้ตรงกับวันเกิดตัวเองหาโอกาสไปไหว้พระปางป่าเลไลวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้จะเป็นมงคลสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ